สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมบุ๊คพลกิจวิระลงค์นะครับ วันนี้เรามีรถนะครับ ตัวที่ถือว่าเป็นตัวที่ยอดเยี่ยมอีกตัวหนึ่งนะครับ มานำเสนอแก่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ตัวนี้เป็นรถมาสด้า เป็นตัว BT50
BT50 ครับ
เครื่อง 2002 นะครับ เป็นตัวโปรตัว
ครับ
Hi Racer นะครับผมนะตัวนี้เป็นรถปี
ครับ
2016นะเกียร์ธรรมดาเกียร์
รถปี 2016 อ๋อครับผม
6 speed เลยว่าง่ายนะ เดี๋ยวเรามาดู
ได้ครับผมคุณแดครับ ฝากระโปรงเปิดมาแล้วนี่ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างครับผม
โอ้ ห้องเครื่องมายังไม่เคยทำเหมือนกันและไม่เคยชน
ไม่เคยทำนะครับ ครับผม
หนักแน่นอนคันนี้นะครับ
เรื่องของอุบัติเหตุก็เช่นเดียวกันนะครับ ดูจากเฟรมเนาะดูจากตัวถัง
ใช่ครับ ดูจากตัวถังง่ายๆ
นะครับนะพวกนี้ก็ถือว่าผ่านสายตาเราอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้เรารู้อยู่แล้ว QC ตรวจเช็ค 210 จุด
ใช่ครับผมมีการ 110 จุดว่าง่าย นะ ช่วงล่างจะหนึบมากว่าง่าย
ช่วงล่างหนึบมาก
คันนี้ไว้ง่ายมีการทดสอบมาแล้วจากประเทศไทยถึงมองโกเลีย
ครับ ครับผม
วิ่งในระยะ 20,000 กิโลว่าง่ายไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับ
อ๋อ ครับ อันนี้เป็น smart cab
ใช่ครับเป็น smart cab เปิด cab ได้
smart cab นะครับ สามารถเปิดประตูแล้วก็เปิด cab แบบนี้ได้นะครับต้องบอกครับว่ามันกว้างขวางนะครับพอเปิดออกมาแล้วสามารถขึ้นทางนี้ได้
ใช่จะกว้างขวาง ใช่ครับ
ขึ้นทาง cab ได้
ใช่ครับตัว
Max liner
Max liner ให้
Max liner ให้นะครับนะเวลาขนของก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องการกระแทกกระทั้น
ใช่ครับ นะ
นี่ครับ
เรามาดูภายในกันเช่นเคยนะครับภายในก็จะมีเป็นในเรื่องของตัวคอนโซลด้านหน้าจะสีดำนะครับมีเรื่องแอร์เกียร์จะเป็นแบบ6 speed อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับผม เกียร์ถอยจะอยู่ด้านหน้าสุดเลยนะครับขับง่ายนะครับเลขไมล์จะอยู่ที่ 45,000 เองนะครับผมไมล์น้อยมากคันนี้แนะนำให้ซื้อเลยนะครับผม
โอ้โหครับคุณแน็กกระบะคันนี้คุ้มมากๆนะครับผมดูแล้วอยากได้ซะแล้วสิทีนี้นะ ลูกค้าต้องทำยังไงครับ ถ้าอยากได้แบบนี้
ตัวนี้ราคาที่เราขายอยู่หน้าร้านนะครับราคาขายอยู่
ครับ
469,000 นะครับ
469,000 โอ้
ใช่ครับผมเลขไมล์ 45,000 กิโลเอง
เลขไมล์45,000 กิโลฮะเลขไมล์ 45,000นี่เลขไมล์ยังไม่พ้น
น้อยมาก ใช่ครับพี่
50,000 เลยโอ้โหไมล์แท้
นี่เลขไมล์แท้นะเลขไมล์แท้ต้องบอกก่อนไมล์แท้ไม่มีการกอแน่นอน
ไมล์แท้นะ ของเราไม่มีลักไก่
ใช่ครับเพราะ
นะครับ ของเรานี่เดิมๆเลยนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะ
ใช่
สามารถ capture หน้าจอนะครับนะหรือนำคลิปวิดีโอนี้นะครับมาให้ที่ปรึกษาการขายนะครับนะแล้วก็อาจจะได้สิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับนะ
ใช่ครับ สิทธิพิเศษได้แน่นอนหนึ่งคือได้อะไรได้ในเรื่องของดอกเบี้ย
ครับ
3.99 72 งวดนะครับผมแล้วก็มาภายในเดือนนี้เรามีทองให้1
ครับ
บาท
ครับ
นะครับผมแจกทอง1 บาทนะครับมูลค่าทองตอนนี้สำคัญมาก
ครับ ตอนนี้ทองแพงนะครับทองแพง
ทองแพง
มาเอาทองเถอะ <laughs> ต้องบอกว่ามาเอาทองเถอะนะครับนะครับ
อีกอย่างหนึ่งกรณีลูกค้าติดแบ็คลิสต์สามารถออกรถได้
สามารถออกได้นะครับ
ขอให้แค่มาที่เราเพราะเรามีไฟแนนซ์ถึงสูงสุดถึง10 กว่าที่
ครับ
นะครับผม
และลูกค้าไม่ต้องกลัวแรงสิ้นนะครับ ไม่สะดวกมานะครับ เรามีบริการนำรถไปถึงที่เลยนะครับนะไปให้ดูไปให้ลองให้ทดสอบนะครับนะรับประกันยังไงคุณแอ๊กถ้าซื้อแล้ว
บริการ ให้ด้วยแล้วก็ รับประกันตัวนี้รับประกันเครื่องเกียร์ระยะเวลา3 เดือนไม่จำกัดไมล์นะครับผม
ครับผมเครื่องเกียร์ 3เดือน
ย้ำนะครับเครื่องเกียร์3 เดือนไม่จำกัดไมล์
ครับได้ไปคุ้มอยู่แล้วครับ เลขไมล์45,000ขอให้เข้ามาคุยกับเราก่อนนะครับ มาคุยกับเราแล้วเราจะหาทางที่ดีที่สุดให้เลยดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะเป็นเรื่องของแบ็คลิสต์ไฟแนนซ์
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
นะตามที่คุณแอ๊กแจ้งไปเลยนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปโปรโมชั่นดีๆ จากโตโยต้าชัวร์กรุงไทยครับ